ครับอธิบายเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับ จารึกภาษาไทยครับ เมื่อ 1855 ปีที่แล้วนะครับเนี่ย หลักฐานนี้ทำไว้ชัดเจนนะครับแล้วก็เครื่องหมายนั่นนะเป็นเครื่องหมายโอมนะครับนั่นนะ เนี่ย จารึกใส่เครื่องหมายโอมนะครับเนี่ย ใส่เครื่องหมายโอมแล้วก็ บอกปีศักราชนะครับ ปีศักราช135ศกนะ ก็คือมหาศักราชครับเป็นศักราชของมหายานนะครับ มหายานเขาก็นับตั้งแต่ ปีปรินิพพานนะครับ นั่นนะครับ ปีตั้งแต่ปีปรินิพพานเป็นพศ1เหมือนสมัยอโศกก็นับปีปรินิพพานครับ นั่นแหละ แต่จารึกหลักนี้ ผู้ทำจารึกเนี่ยเจตนาจะให้นับจาก ปีพระพุทธองค์ตรัสรู้นะครับก็เลย เอาปี 12 ปีนักษัตริย์มาใช้บังคับครับก็คือปีระกา นะครับ ปีระกาเมื่อไล่ไปแล้วเป็นปีระกาครับปีที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็เป็นปีที่ปฐมเทศนา เป็นปีที่พระรัตนตรัยครบครับ เป็นปีที่ปฐมเทศนาต่อปัญจวัคคีย์นั่นแหละครับ ก็ให้เป็นปีล้อหมุนนะครับ <laughs> เป็นปี พระธรรมจักรหมุนครับเป็นการนับอายุของศาสนาในปีระกานะครับแต่ว่า เดิมทีก็ไม่ได้นิยมขนาดนี้แต่เมื่อมีหลักฐานนี้มาก็เลยมีความชัดเจนว่าอ๋อคนโบราณก็ ฉลาดมากครับ พิจารณาไปถึงว่าการนับ ปีปรินิพพานก็อาจไม่ใช่พศ1พศ1ถ้าจะนับจริงๆก็ต้อง ปีที่ปฐมเทศนานะครับแล้วก็ มีสงฆ์สาวก เกิดขึ้นบนโลกครับคือปัญจวัคคีย์นั่นแหละครับ <laughs> ก็นับจากปีนั้นมาแล้วครับ ทีนี้ถ้านับ แบบนี้ก็ต้อง ลบออก45นะครับเพราะว่า45ปี ที่พุทธองค์ ประกาศ เผยแผ่ศาสนามา45ปีนะครับแล้วถึงมาปรินิพพานครับปรินิพพานในปีมะเสงครับ ไทยเราก็นับตั้งแต่ปีมะเสงนะครับ <laughs> ก็นับเหมือนก็นับตามสงฆ์รุ่นอโศกนะครับแต่ว่า พอมาถึง พุทธศตวรรษที่7ที่8เนี่ยก็มีหลักฐานนี้ มาบังคับเพราะว่า บังคับปีระกาไว้เพราะถ้าว่านับแบบเดิม ก็จะได้ปีพศ756ครับตรงกับปีมะเสงครับมันไม่ได้ตรงกับปีระกาครับ <laughs> ก็เลย ก็เลยไม่ตรงตามเจตนารมณ์ที่เขาบังคับเอาไว้ครับเพราะเขาบังคับจะให้ นับมาแล้วจะต้องได้ปีระกานั่นแหละครับในปีม.ศ. 135นั้นจะต้องตรงกับปีระกาครับตามที่เขาระบุเอาไว้ถ้าไม่ตรงตามนี้ ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า ผู้จารึกนั้นเป็นบุคคล ที่ฉลาดเป็นนักปราชญ์ ในยุคนั้นนะครับเนี่ย ที่คิดน่าจะชื่อว่า จันทสวารตนะนะครับคิดทำเองก็คือว่า ท่านนี้นะเป็นผู้คิดนี่ครับว่า เนี่ยแปลออกมาแล้วเป็น จันทสวารตนะคิดทำเองนะครับเนี่ย เป็นภาษาไทยนะครับ <laughs> คิดทำเองนี่เป็นภาษาไทยครับถึงได้รู้หลักฐานว่าอ้าว ไทยเราไม่ได้มีแต่ภาษาเขมรนะครับคือว่าสยามเรานี่มีทั้งภาษาเขมรภาษาไทยนั่นแหละครับแต่ว่า จารึกเป็นภาษาเขมรจะมีมากกว่าแต่ หลักฐานทางจารึกภาษาไทยก็มีเหมือนกันเนี่ยก็ถือเป็นบุญนะครับเป็นบุญว่า ไทยเราก็เคยใช้ภาษานี้ภาษาจารึกนี่ เหมือนกันเพราะเขมร ภาษาเขมรก็เป็น ภาษาไทยเหมือนกันแล้วเป็นภาษาที่ทางสยามใช้เหมือนกันเพราะว่าผู้นำทางศาสนาน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทาง <coughs> ชาวเขมรครับผู้นำ ทางเถรวาทสยามเทศนะครับ เพราะว่า คงจะเป็น <coughs> เผ่าหลักๆนะครับที่ทางสงฆ์ รุ่นแรกได้เลือกขึ้นมาว่า ชนเผ่าเขมร เป็นผู้มีศรัทธาเข้าไป <coughs> รับ อบรมหรือว่าไปปฏิบัติธรรมรุ่นแรกๆนะครับก็เลย สืบกันมาขยายกันมาจนกลายเป็นสยามประเทศนั่นแหละครับ แต่อันนี้ก็ ยืนยันว่าเป็นภาษาไทยนะครับเนี่ย แล้วก็เขียนเป็นภาษาสันสกฤตก็ได้เวลาจะเขียนเป็นบาลีอย่างเช่นว่า ประดิษฐ์ วร วุฒ สมาธิ ไว้ใต้วรศรีมหาโวนั่นแหละครับที่นี่ วุฒสมาธิไว้ ใต้ต้น พระศรีมหาโพธิ์นั่นแหละครับ <laughs> ได้คิดประดิษฐาน พระพุทธรูปองค์นี้นะก็คือเป็นปางสมาธิครับพุทธสมาธิก็เลยเขียนเป็น วุฒสมาธิ ไอใต้ วรศรีมหาโพธิ์ก็คือว่าพระศรีมหาโพธิ์นะพระศรีมหาโพธิ์ก็คือไว้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นนะครับเพราะว่าพุทธองค์ ตรัสรู้ ใต้ ต้นศรีมหาโพธิ์แล้วก็พระพุทธรูปองค์นี้ก็ เป็นพุทธรูปปางสมาธิก็องค์นี้นะเก่าแก่ พุทธรูปองค์นี้นะเก่าแก่มา 1855 ปีแล้วนะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยหลักฐานเนี่ยทำให้เรารู้ว่า เรามีพุทธรูปนาคปกนะครับปางสมาธินี่ มาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 7 แล้วครับเนี่ยพุทธศตวรรษที่ 7 หรือว่า ตามหลักฐานนี่ก็ 1855 ปีนะครับแล้วก็ไม่แปลกนะครับที่ไปค้นพบ พระพุทธรูปนาคปกที่ เมืองอู่ทองนะครับนั่นแหละ ซึ่งก็เก่า ถึงกับตีความว่าเป็น พุทธศตวรรษที่ 9 นะครับก็ไล่เลี่ยกันครับแต่อันนี้มันหลักฐานเขียนไว้ชัดเจนก็เลยมั่นใจว่าเป็นของแท้ที่ว่า เก่าแก่ในยุคนั้นจริงและก็อันที่ถูกทำลายก็อาจเป็นได้ว่าเกิดสงคราม ในสมัย พระเจ้าจิตเสนนะครับเกิดสงครามนั่นน่ะ แต่ผู้ทำลายก็ทำได้แต่ เศียรพระ นั่นแหละ ก็เพราะเป็นศิลาครับคงคิดว่าทำลายแล้วก็คงจะไม่มีการ สืบทอดหรือว่าหลักฐานนี้จะต้องถูกทิ้งร้างต่อไปนะครับเป็นการฉาบฉวยเข้ามาทำลายนะครับนั่นนะเห็นไหมนะเห็นไหมนะ ถูกทำลายตั้งแต่คิดว่าถูกทำลายตั้งแต่สงครามสมัยพระเจ้าจิตเสนเพราะว่า เกิดสงครามขึ้นในยุคนั้นตามหลักฐานที่ ปรากฏในภาคอยู่ในภาคอีสานในจารึกของพระเจ้าจิตเสนนั่นแหละครับที่พระองค์ เข้ามาแล้วก็ เกิดสงคราม ก็หลักฐานนี้ทำให้เกิดการยืนยันว่า องค์พระนอนน่ะ ก็คงจะเก่าแก่ ครับคงจะเก่าแก่เท่าพุทธศตวรรษที่ 7 ที่ 8 ตามที่ผม กะเอาไว้นะครับคาดไว้ <laughs> คาดไว้เพราะว่าเมื่อเทียบกับใบเสมายุคจิตเสนแล้ว วัดพระนอนเก่ากว่าก็เลยมั่นใจเลยเนี่ยวัดพระนอนนี่นอนอยู่แล้วพระเจ้าจิตเสนบุกเข้ามานะพระนอนก็มีอยู่แล้วสร้างอยู่แล้วเพราะว่าเทียบกับหลักฐานนี้ครับหลักฐานนี้ยืนยันหลักฐานนี้ยืนยันว่า ในพุทธศตวรรษที่ 7 ที่ 8นะเรามีพุทธรูปแล้วครับมีพุทธรูป ชัดเจนขึ้นมาทั้งพระพุทธรูปนาคปกนั่นแหละครับแล้วก็หลักฐานวัดพระนอนก็ไม่เหลือวิสัยว่า 1,800 กว่าปีนะใช่เลยครับนะเก่าแก่ ก็หมายความว่า พระเจ้าจิตเสนบุกเข้ามาในขณะที่ ในภาคอีสานนี่เขาเจริญรุ่งเรืองแล้วครับเขาเป็นสยามเทศแล้วครับแต่ว่าในจารึก พระองค์จะใส่ว่าเป็นมนุเทศ มัคคีละอะไรประมาณนั้นแหละครับ